ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การนมัสการพระเจ้าเนื่องในพิธี แต่งตั้งครูศาสนา ที่คริสตจักรตรังนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่คณะผู้บริหารสภาคริสตจักรอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายทุกคน
ทุกๆคนที่จะดำเนินงานต่อไป โอ้พระบิดาเจ้า กิจการของพระองค์นั้นเป็นกิจการที่ยิ่งใหญ่ เหลือเกินกำลังของมนุษย์ที่จะรับใช้พระองค์ได้ ข้าพระองค์ขอกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในนามแห่งพระมหาเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน
ขอเรียนเชิญที่ประชุมนั่งครับ ขอสวมทับทรงชำระใจ โอพระวิญญาณทรงเจิมกล่าวไว้ เติมให้เต็มดวงใจ ของข้าโปรดเสด็จมาในใจ เดียวนี้ พระวิญญาณเสด็จมา ขอทรงเติมให้เต็มใจข้า เติมให้เต็มดวงใจ ของข้าโปรดเสด็จมาในใจ เดียวนี้ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมจงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ ข้า มอบทุกสิ่งแด่ พระเยซูยอม ถวายด้วยความยินดี พระพักตลอดชีวิต ข้าขอมอบถ วาย มอบถวายหมดแด่ พระเยซูความสุขโลกนี้ข้าละทิ้งและแด่ พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ โปรดประทานความรักและฤทธาของ พระองค์ทรง ลงมา ข้าขอมอบถ วาย ข้าขอมอบถ วาย ครูศาสนาและก็ผู้รับใช้พระเจ้าที่มาอยู่ท่ามกลางเราทุกคนในภาคบ่ายวันนี้ จากประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทยศาสนาจารย์ดร.บุญรัตน์ บัวเย็นขอเชิญที่ประชุมตบมือต้อนรับผู้รับใช้ด้วยกันครับ
ขอสันติสุขของพระเจ้ามีกับพี่น้องทั้งหลายครั้งหนึ่ง วันนี้เรามีความชื่นชมยินดีที่จะมีผู้รับใช้พระเจ้า เรียกว่าครูศาสนาจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ความสำคัญคือความเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ข้าพเจ้าอยากจะนำพระวจนะมาเพื่อจะเป็น คำกำชับ แล้วก็เป็น กำลังใจเราทั้งหลายในการรับใช้พระเจ้าร่วมกัน จากพระธรรม2โครินธ์บทที่4ข้อ5ถึงข้อ7เราเป็นดินนี่คือความธรรมดาของมนุษย์ ธรรมชาติของมนุษย์ สัจธรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อที่จะให้ตระหนักว่าเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นดิน ก็ให้ตระหนักด้วยว่า ชีวิตของเรา ไม่เที่ยง ที่มาจากเถ้าก็กลับสู่เถ้า ที่มาจากธุลีก็กลับไปสู่ธุลี
โอกาสนี้จะเป็นโอกาสที่จะมอบเกียรติบัตรให้กับผู้รับใช้พระเจ้าขอเรียนเชิญท่านศาสนาจารย์ดร.บุญรัตน์ บัวเย็นที่จะ เป็นผู้มอบให้ดังรายนามดังต่อไปนี้นะครับคนแรกอาจารย์กิติ แก้ววงศาคริสตจักรพัทลุง คนที่สองอาจารย์เบญจวรรณเบญจกุล ผู้รับใช้ประจำคริสตจักรย่านตาขาว ท่านที่สามอาจารย์พิชัยยุทธ พิชัยกุลประจำคริสตจักรย่านตาขาว ท่านที่สี่อาจารย์สุกัญญาศรีวรา ผู้รับใช้ประจำคริสตจักรโคกสะบ้า ท่านที่ห้าอาจารย์อภิสุทธิ์สุขปลั่ง ประจำคริสตจักรร่มพระคุณกันตัง และสุดท้าย อาจารย์นราศักดิ์ศิวรา ประจำคริสตจักรเกาะลันตาครับ
บรรดา ผู้ที่จะเข้าแต่งตั้งเป็นครูศาสนาจำนวน 6 ท่านด้วยกัน ซึ่งมีรายนามดังนี้คือ อาจารย์กิติแก้ววงศาคริสตจักรพัทลุง อาจารย์เบญจวรรณศรีวรา พิชัยกุลคริสตจักรยานขาว อาจารย์พิชัยยุทธพิชัยกุลคริสตจักรยานขาว อาจารย์สุกัญญาศรีวราคริสตจักรโคกสะบ้า อาจารย์อภิสุทธิ์สุขปลั่งคริสตจักรร่มพระคุณกันตัง และอาจารย์นรศักดิ์ศรีวราคริสตจักรเกาะลันตาครับ
เชิญ
เชิญครับ
ข้างหน้าครับ หันหน้ามา พี่น้องที่รักในพระคริสต์บัดนี้เราจะประกอบพิธีสำคัญของคริสตจักร คือการแต่งตั้งครูศาสนา ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดให้เราทั้งหลายมีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน และทรงมอบเรื่องการคืนดีกันนั้นไว้ให้เราทั้งหลายประกาศ ฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์ เพื่อเพราะพระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระเยซู และเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า อันเป็นการถวายเกียรติแด่พระบิดาเจ้า พันธกิจรับใช้ร่วมกันกับเราทั้งหลายนั้นบางคนถูกเลือกให้ทำหน้าที่ต่างๆโดยเฉพาะ เพื่อที่จะ ทำหน้าที่ที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายไว้ให้ พระวจนะของพระเจ้าตรัสว่าข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพันธกรแห่งข่าวประเสริฐตามพระคุณซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้า ซึ่งทรงโปรดประทานแก่ข้าพเจ้าโดยฤทธิเดชของพระองค์ และให้เราระลึกถึงพระดำรัสของพระเยซูคริสต์ที่ตรัสว่า ผู้ใดใคร่จะได้เป็นใหญ่ในพวกท่าน ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติท่านทั้งหลาย ถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นเอกเป็นต้นผู้นั้นจะต้องเป็นทาสสมัครของพวกท่าน อย่างที่บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่พระองค์เสด็จมาเพื่อที่จะปรนนิบัติเขาทั้งหลายและประทานชีวิตของพระองค์ให้เป็นค่าไถ่ของคนเป็นอันมาก พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงใช้คริสตจักร เรียกท่านทั้งหลายทำหน้าที่พิเศษ เป็นครูศาสนา ท่านคงเข้าใจหน้าที่นี้อย่างดีแล้ว แต่เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้สัญญาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้ายอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าเหนือสากลพิภพและทรงเป็นประมุขของคริสตจักรและโดยพระองค์นั้นท่านเชื่อ ในพระเจ้าองค์เดียวผู้ทรงสำแดงพระองค์เป็นพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเชื่อยอมรับและวางใจเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อ
ท่านเชื่อและยอมรับว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์ทั้งภาคพันธสัญญาเดิมและภาคพันธสัญญาใหม่ เป็นพยานศักดิ์สิทธิ์อันเดียวถึงพระเยซูคริสต์ในคริสตจักรสากล โดยการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์และยอมรับว่าเป็นพระวจนะ ของพระเจ้าสำหรับท่าน ท่านเชื่อและยอมรับเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อ
ท่านยอมรับหลักข้อเชื่อที่กำหนดไว้ในธรรมนูญแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยเป็นมูลฐานความคิดในการสอนและการนำประชากรของพระเจ้าท่านยอมรับเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้ายอมรับ
ท่านยินดีรับใช้ในหน้าที่เป็นครูศาสนาโดยเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ตามพระคริสตธรรมคัมภีร์ท่านยินดีรับใช้เช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้ายินดี
ท่านเห็นพ้องกับธรรมนูญแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยและยอมอยู่ภายใต้ กฎปฏิบัติระเบียบปฏิบัติธรรมนูญนั้น และงานรับใช้ร่วมกับคนอื่นๆในวิถีแห่งพระวจนะของพระเจ้าโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านจะปฏิบัติเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติ
ท่านจะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์โดยรักเพื่อนบ้าน และพยายามให้เกิดผลดีในสังคมและในระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและกับองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านจะดำเนินชีวิตเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิต
ท่านตั้งใจจะรับใช้ประชากรของพระเจ้าด้วยสุดกำลังความคิดสิ้นสุดจิตใจ ท่านตั้งใจเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าตั้งใจเช่นนั้น
ท่านจะเป็นครูศาสนาที่ซื่อสัตย์ประกาศข่าวประเสริฐด้วยการเทศนาพระวจนะของพระเจ้าการประกอบศาสนพิธีต่างๆสั่งสอนความเชื่อและการดูแลเอาใจใส่ประชากร ท่านจะเข้มแข็งในการปกครอง ในการรักษาระเบียบวินัยและรับใช้ในคณะธรรมกิจของคริสตจักรท้องถิ่นสภาคริสตจักรภาคและสภาคริสตจักรในประเทศไทย ในการประกอบภารกิจ ท่านยอมที่จะแสดงความรักความยุติธรรมของพระเยซูคริสต์ท่านจะปฏิบัติเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติดังนั้น
เวลานี้เราจะ อธิษฐานวางมือเพื่อจะได้รับการทรงเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับพี่น้องทั้งหก ขอเชิญท่านศรีบานพรสวงท่านรองประธานท่านเอ็นยิก ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด พระองค์ทรงเลือกผู้รับใช้ทุกยุคทุกสมัยเพื่อเทศนาสั่งสอนพระวจนะและนำประชากร ในวิถีของพระองค์ ข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับท่านเหล่านี้ ซึ่งพระองค์ได้ทรงเรียกให้รับใช้พระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพระพรพิเศษสำหรับหน้าที่ที่ท่านจะรับใช้ โปรดเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์มาเหนือท่านเหล่านี้ เพื่อท่านจะมีน้ำใจเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ เป็นศิษย์ที่ซื่อสัตย์ของพระองค์ตลอดชีวิต ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ได้ทรงเลือกท่านเหล่านี้ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานกำลังสติปัญญาความรัก สำหรับงานรับใช้ พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดแสดงความเมตตากรุณาเหนือบรรดาผู้ที่เลือกสรรเหล่านี้ เพื่อเขาทั้งหลายจะสามารถร่วมรับพันธกิจเป็นทูตของพระเยซูคริสต์ และพระองค์ทรงมอบข่าวดีเรื่องการคืนดีไว้ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอประกาศออกไปประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในสังคมโลกขอให้ท่านเหล่านี้เป็นภาชนะดินที่บรรจุด้วยซึ่งสิ่งที่มีค่าประเสริฐคือพระวจนะพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ที่จะต้องนำออกไป ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเป็นกำลังใจท่านเหล่านี้เมื่อท่านจะต้องทำงานด้วยความยากลำบากต้องแบกภาระมากมาย ขอพระองค์ทรงนำหน้าขอพระองค์ทรงหนุนหลังและขอพระองค์ทรงประคับประคองขอพระองค์ทรงคุ้มครองรักษาเขาในการรับใช้พระองค์บัดนี้และสืบสืบไปในพระนามขององค์สมเด็จพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เชิญยืนขึ้นครับท่านแสดงความยินดี หันหน้าไปที่ประชุมครับ พี่น้องที่รัก ท่านเหล่านี้ คือครูศาสนาที่ได้รับการแต่งตั้ง ด้วยความเห็นชอบของคริสตจักรท้องถิ่น และของภาค อาจารย์กิติแก้ววงศาจะเป็นครูศาสนาในคริสตจักรพัทลุง อาจารย์นราศักดิ์ศรีวราเป็นครูศาสนาประจำคริสตจักรเกาะลันตา อาจารย์เบญจวรรณพิชัยกุล เป็นครูศาสนาในคริสตจักรย่านตาขาว อาจารย์พิชัยยุทธพิชัยกุลเป็นครูศาสนาคริสตจักรย่านตาขาว อาจารย์สุกัญญาศรีวราเป็นครูศาสนาในคริสตจักรโคกสะบ้าและอาจารย์อภิสุทธิ์สุขปลังเป็นครูศาสนาในคริสตจักรร่มพระคุณกันตังขอพี่น้องทั้งหลายได้ยืนขึ้นเพื่อแสดงความยินดีปรบมือแสดงความยินดีครับ ขอฝากผู้รับใช้เหล่านี้ไว้ในการระลึกถึงของพี่น้องทั้งหลายที่จะอธิษฐาน ให้พระเจ้าเสริมกำลังท่านสืบไปขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านจะนั่งครับ
ในนามของคริสตจักรภาคที่ 17 นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับครูศาสนาทุกท่าน และขอขอบคุณสำหรับท่านอาจารย์ที่มีโอกาสจะมาทำพิธีแต่งตั้งในวันนี้ และผมก็เชื่อว่าพี่น้องจะสนับสนุนคนเหล่านี้ในการรับใช้โดยการอธิษฐานเผื่อเขา เราจะเริ่มต้นวันนี้ด้วยกันครับ ให้เรามีโอกาสจะอธิษฐานเผื่อสำหรับ ครูศาสนาทั้ง 6 ท่านนี้นะครับ ให้เรายืนขึ้นอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าขอสนับสนุนคนเหล่านี้โดย พระกำลังซึ่งมาจากพระองค์ และให้ตั้งใจว่าข้าพเจ้าจะร่วมมือด้วยกันในการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรที่ข้าพเจ้าอยู่ พระองค์เจ้าข้าเพื่องานของพระเจ้านั้นจะลุดไปข้างหน้า พระองค์เจ้าข้าวันเวลาในโลกนี้ก็เหลือสั้นนัก สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะ โลกร้อนภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น กำลังจี้ข้าพเจ้าที่จะทำงานพระองค์อย่างเต็มกำลังมากขึ้น ขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรครูศาสนาทุกท่านในวันนี้และเช่นเดียวกับสมาชิกทุกคนที่จะร่วมมือกันเพื่อจะรับใช้พระองค์เจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ทั้งหลายตั้งใจด้วยกันรับใช้พระองค์เจ้าด้วยกันและขอการรับรองซึ่งมาจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญ เจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน เชิญพรทุกท่านครับพี่น้องที่อยากจะถ่ายรูปกับครูศาสนาเชิญนะครับ